ทำไม Apple ถึงปล่อย iPhone สิบสาม สีเขียวออกมาช้ากว่าใครเพื่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันครับ เพื่อนๆหลายๆคนที่ใช้งาน iPhone อยู่นะครับผมอาจจะคุ้นเคยกับการเปิดตัวของ iPhone ที่จะเปิดตัวสินค้าใหม่ๆนะครับผมในช่วงของเดือนกันยายนนะในทุกๆปีครับผมซึ่งจะมีการเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ๆนะฮะอย่างล่าสุดเนี่ยก็มีการเปิดตัวในส่วนของ iPhone สิบสาม ออกไปนะครับผมแต่ว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับผม Apple เนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวที่นอกเหนือจากตระกูล เอส อี นะนั่นก็คือ iPhone สิบสาม ทั้ง Pro Pro Max นะฮะรวมไปถึง iPhone สิบสาม ธรรมดาเนี่ยในสีเขียวนั่นเองครับผมทีนี้เนี่ยเพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไม Apple ถึงเพิ่งจะเปิดตัวสีเขียวในช่วงต้นปีล่ะทำไมถึงไม่เปิดตัวพร้อมกับเพื่อนๆนะคนอื่นๆที่เปิดตัวไปก่อนหน้านั้นนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ไปหาคำตอบด้วยกันนะครับผมก่อนจะไปดูเนี่ยอย่าลืมกด subscribe กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับสำหรับสาเหตุหลักๆนะครับที่ Apple เนี่ยต้องเปิดตัว iPhone นะฮะในช่วงต้นปีนะครับผมซึ่งเป็นสีพิเศษนะที่จะเปิดตัวหลังจากที่มีการเปิดตัว iPhone สีหลักๆนะครับผมออกมาเนี่ยช้าเป็นประมาณหกเดือนเลยนะฮะถ้าดูในเรื่องของยอดขายนะครับผมเฉพาะ iPhone เนี่ยจะมียอดขายที่สูงมากๆนะฮะในช่วงที่เป็นช่วงปลายปีนะครับผมซึ่งก็ตรงกับช่วงที่ Apple เนี่ยเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะฮะอย่าง iPhone หรือว่า iPad Gen ใหม่ๆนั่นเองครับทีนี้เนี่ยพอข้ามมาถึงช่วงต้นปีนะครับผมซึ่งอย่างที่ผ่านมาเนี่ยก็คือช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยยอดขายของ Apple นะฮะจะค่อนข้างตกลงมาพอสมควรเลยครับผมเนื่องจากว่า Apple เนี่ยไม่ได้มีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆออกมานะฮะในช่วงต้นปีนั่นเองครับทำให้ Apple เนี่ยต้องเริ่มคิดว่าเอ๊ะจะออกอะไรมาขายเพื่อที่จะดูดเงินจากผู้บริโภคในช่วงเวลาต้นปีนั่นเองครับตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นที่มาของสีที่จะออกมาใหม่ๆนะฮะในช่วงต้นปีนั่นเองครับผมอย่างล่าสุดเนี่ยนั่นก็คือ iPhone สีเขียวนั่นเองครับแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย Apple เนี่ยไม่ได้เพิ่งเปิดตัวสินค้าแบบนี้ในครั้งแรกนะฮะสีเขียวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นสีแรกที่เปิดตัวในช่วงต้นปีนะฮะถ้าเราเนี่ยย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับผมซึ่งในช่วงเวลานี้เนี่ย Apple ก็ได้มีการเปิดตัว iPhone เอส อี รุ่นที่หนึ่งออกมานะครับผมซึ่งจะเป็นรุ่นที่ตัดสเปคอะไรหลายๆอย่างออกไปนะฮะออกมาเพื่อให้เร่งยอดขายในช่วงเวลาต้นปีนะฮะที่ Apple เนี่ยไม่ได้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมานะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาอีกนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด นี้เนี่ย Apple เนี่ยก็ได้มีการเปิดตัว iPhone เจ็ด นะฮะสีพิเศษนั่นก็คือสี Product Red นั่นเองครับผมสำหรับที่มาของคำว่า Product Red เนี่ยเดี๋ยวตี๋โดทำคลิปแยกไว้ให้อีกคลิปหนึ่งละกันนะฮะซึ่งสี Product Red ตรงนี้นะครับก็ออกมาในช่วงต้นปีเหมือนเหมือนกันนะฮะกับ iPhone สิบสาม ในตอนนี้นะครับแล้วก็ข้ามขึ้นมาอีกนะครับผมจะเป็นในส่วนของ iPhone เอส อี รุ่นที่สองนะฮะซึ่งเปิดตัวกันไปในช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับผมซึ่งก็เปิดตัวในช่วงต้นปีเช่นเดียวกันครับแล้วก็ในปีก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการเปิดตัว iPhone สิบสอง สีม่วงออกมาเหมือนกันครับผมซึ่งก็เปิดตัวออกมาในช่วงต้นปีนะฮะเรียกว่าเป็นสีพิเศษนะครับผมที่ออกมาตามหลังเพื่อนๆนะเพื่อที่จะเรียกยอดขายให้มันขึ้นมานั่นเองครับผมในช่วงต้นปีที่ Apple เนี่ยไม่ค่อยจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมานะฮะซึ่งสาเหตุที่บอกไปนะครับก็เป็นสาเหตุหลักๆนะฮะที่จะทำให้ Apple เนี่ยจำเป็นต้องออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆในช่วงต้นปีนะครับเพื่อที่จะดึงยอดขายให้มันสูงขึ้นมานะฮะแล้วก็ถ้าในมุมของผู้บริโภคแบบเรานี้เนี่ยเวลาที่เราได้ใช้สีใหม่นะครับผมที่เป็นสีที่ออกตามหลังมาเนี่ยจะรู้สึกถึงว่า เราเนี่ยเหมือนได้ iPhone เครื่องที่ใหม่กว่าเพื่อนๆนั่นเองครับผมอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเป็น สิบสาม ตอนนี้นะคนที่ใช้สีเขียวนี่เนี่ยก็จะแสดงให้เห็นว่าเออเราเนี่ยเพิ่งจะซื้อ iPhone มานั่นเองครับซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งแรงจูงใจนะครับที่จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยหันมาซื้อสินค้า Apple ในช่วงเวลาที่มันไม่ใช่การเปิดตัวใหม่ๆนะครับสุดท้ายนี้เนี่ยใครมีความคิดเห็นยังไงนะว่า Apple เนี่ยมีเหตุผลอื่นๆหรือเปล่านะครับที่ออกสีพิเศษออกมาในช่วงต้นปีนะครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกต่อๆกันได้นะในช่องคอมเมนต์ด้านล่างครับผมแล้วก็ใครที่ฟังมาถึงตอนนี้นะแล้วยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยอย่าลืมกด subscribe กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้ในทุกๆวันครับผมแล้วถ้าใครอยากได้ iPhone ใหม่ๆราคาพิเศษพิเศษนะครับผมตี๋โดมีเว็บชี้เป้า ดอท คอม นะครับซึ่งจะคอยชี้เป้าเรานะฮะว่าเอ๊ตรงไหนมีราคาพิเศษอะไรยังไงบ้างนะครับผมสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ตี๋โดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ